ขายขายกล้องลงข้างแปดขายกล้องลงแปด
เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ก็ ห่างหายไปนานก็มาเบิงพาเบิง สุด Pioneer เป็น sub box ครับ เออแอม Pioneer อันนี้เพิ่นก็จะมีติดกล่อง บันทึกนะครับกล่องบันทึกหน้าหลังมีโอ
อยากจะใส่กับน้องน้อย ตู้ไหม
สมีแดม หน้าหลัง
แต่ว่าจะกินไฟเยอะเลยนะที่บอกคนอื่นบอกกิน
ลำโพง Pioneer แยกชิ้น สุดนี้ แยกชิ้นหน้าหลัง Pioneer หัวแอม กับ Pioneer Pioneer ทั้งชุด ครับสี่ channel นี่แฮนด์แดม
มาอีกแล้วสร้างยศมาอีกแล้ว
สร้างยศจานให้แล้วส่วนนี้จักหมื่นสร้างยศ
ฮะ
ส่วนนี้จักหมื่น
โอ้ ตกไกลเติบอยู่ วิทยุกับเปลี่ยนปั้นนี่
สิบ่ สิบ่เจ็ดแปดหมื่นพุ่นบ่
เหรอ
ยังบ่ถึง
โอ้ที่ไปไว้สาม
สามสี่หมื่นแล้วติ วิดีโอก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ดิ โอ้หลายหมื่นอยู่ถึงกล่องมันถึก
เออวิทยุครับ
กล่องมิโอนะ
Pioneer Android อันนี้จักนิ้ว สิบ
นิ้ว
สิบนิ้ว
สิบนิ้วประนม
สับบล็อก
แล้วก้ม
ไตเบาะ
ลงกับซับบ็อกเพลเนีย
Pioneer
เบาไปเถอะ
จักนิ้ว
ซับบ็อกกันนี่ Pioneer รุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะจ๊ะ
สายสัญญาณ ครบชุดครบชุด นี่ก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นพุ่นละ คุณภาพเสียงนี่ ก็สิ สำไรดีบ่
ได้การอยู่
เสียงก็สิดีเติบอยู่แล้ว spacer ก็สำเร็จ มิเตอร์สำเร็จ
ถูกถูกถูก
ชุดสำเร็จ
ต้อง
ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ชุดนี้ลงในทุกรุ่นครับ ชุด Pioneer ทั้งชุด ชุดนี้จัดโปรอยู่ป่ะ
มีโปร มีโปรเฉพาะลำโพง
โอ้โปรเฉพาะลำโพง จะลูกค้าเพิ่ม power กับ sub box
อ่า
ก็สิมีติด กล่องหน้าหลังพร้อม ของมีโอ
อ่า
กล่องหน้าหลังนี่ก็เดี๋ยวหมื่นกว่า
สองพันกว่าบาท
ลองติดตามเบิ่งครับ